สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมา สอน นะฮะ วิธีการดูนะฮะ การเลือกซื้อเบาะ3แถว VIP 9ที่นั่งนะฮะมือ2นะครับ หลักๆแล้วเราจะต้องดูตรงไหนบ้าง นะครับ อันดับแรกเลยนะฮะ เราใช้กายสัมผัสนะครับก็คือหนัง นะครับ หนังพวกนี้ลองสัมผัสดูนะมันจะไม่แข็งนะครับมันจะนิ่ม นะครับ ถ้าหนังตัวไหนนะฮะสมมุติว่าแถวหลังนี่นิ่มนะแต่แถวหน้าที่แข็ง นะครับแสดงว่าเบาะผ่านการซ่อมมานะครับ นะลองสัมผัสทุกจุดนะทุกตัว นะครับข้อที่1ก็คือสัมผัสจากหนังนะครับ ลำดับที่2นะครับ เท้าแขนนะจะต้องมีทั้งหมด8ตัว นะครับ นะอันนี้เท้าแขน คันนี้เป็นVVIP นะครับ แถวกลางนะครับจะมีแขนด้วย นะครับ หลักๆแล้วโดยส่วนใหญ่ก็คือ เบาะ VIP นะครับ มันจะมีเท้าแขนแขนตัวนี้นะครับ8ตัวนะครับอันนี้แถวหน้า4นะ แถวสุดท้าย4นะครับแต่อันนี้เป็น VVIP นะครับ นะอันนี้มีอีก3นะครับอันนี้ข้อสังเกตข้อที่2นะครับ ข้อแรกนะครับหนัง นะครับความนุ่มของหนัง นะครับ2นะฮะ แขน4ตัว นะครับ3นะข้อที่3นะเข็มขัดนิรภัยครบทุกจุดไหม นะเข็มขัดนิรภัยนะเราเวลาที่เราสังเกตนะครับ เป็นของแท้ของโตโยต้าไหม นะครับ นะมก.นะครับ อันนี้เป็นเข็มขัดแท้นะครับของโตโยต้า นะครับ9เส้นนะมีครบไหม นะครับ อันนี้จุดสังเกตนะครับ ข้อ2ก็คือเราดูแขนนะฮะ4ตัวนะครับอันนี้อีก1ชุดนะครับ อันนี้พอดีล็อตนี้เราได้ลดล็อตนะฮะจากการปลดระวาง นะของ หมดสัญญาเช่านะครับ นะนี่ฮะ แถวที่2นี่จะไม่มีแขนนะครับ นะหนังนิ่มเหมือนกันนะครับ สภาพเบาะตอนนี้ก็ 99.99 นะครับ ใหม่กิ๊บ นะฮะ ข้อ3ก็คือเข็มขัดนิรภัยนะครับครบทุกจุด9ที่นั่ง นะครับ เราลองสัมผัสดูนะครับ ลองกระดกแขนขึ้นลง นะครับ ข้อที่4นะครับตัวปรับ นะ ดูตัวปรับนะครับ ตัวปรับต้องเหมือนกันทั้ง9ตัวนะครับ <coughs> อันนี้คือตัวปรับยอดนิยมนะครับ นี่นะครับ ตัวปรับเหมือนกันทั้ง9ที่นั่ง นะครับ ถ้าตัวปรับ9ตัวนะครับ ไม่เหมือนกันตัวใดตัวหนึ่งนะครับแสดงว่าโดนเปลี่ยนมานะครับ หรือนะฮะ สภาพเบาะชุดนั้นจะต้องมีการ ชำรุดเสียหายนะครับแล้วก็ไปซ่อม นะครับเบาะนะฮะชุดนี้ กับชุดนี้นะฮะ ที่ได้มาเป็นรถปลดประจำการนะครับ สภาพ 99.99 นะครับ นะตัวปรับนะ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะดูง่ายๆก็คือถาดอาหาร นะใหม่กิ๊บเลยครับแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลย นะครับ นะใหม่กิ๊บเลยครับ ไม่มีเศษอาหารไม่มีเศษอะไรหลงเหลือ นะครับ ถาดอาหารจะมีทั้งหมด6อันนะครับก็คือแถวที่1กับแถวที่2นะครับใหม่กิ๊บๆเลยฮะ อันนี้เขาเรียกว่ายิ่งกว่าใหม่ <coughs> นะครับ ทีนี้ ถาดอาหารไปแล้วนะครับ ทีนี้เราดูตัวกระดกนะตัวกระดกทางขึ้นตัวนี้นะครับ สปริงยังขาวอยู่เลยฮะ ดูฟองน้ำฮะ ขาวจั๊วะ เดี๋ยว เราก้มให้ดูนะครับ อันนี้คือข้อสังเกตถ้าใครได้สภาพอย่างนี้ไอ้เรื่องรอยถลอกนะฮะนิดๆหน่อยๆพวกนี้อันนี้ถือเป็นเรื่อง สุดความสามารถนะใครที่มีรอยถลอกเยอะๆอันนั้นแสดงว่า เป็นเบาะที่ผ่านการใช้งานมาเยอะมากๆเราจะสังเกตได้จากตัวที่1นะครับแล้วก็ตัวที่2นะฮะตัวที่ เวลาที่เราขึ้นรถแล้วนะครับตัวที่2ตัวนี้ นะถ้ามีร่องรอยถลอกเยอะๆอันนั้นแสดงว่าผ่านการใช้งานมาอย่างสมบุกสมบันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตคร่าวๆนะครับที่ว่าเรา เวลาที่เราจะเลือกซื้อนะ ตัวปรับตัวนี้แล้วก็ นะตัวปรับตัวนี้นะ ระหว่างตัวปรับตัวนี้ นะกับตัวปรับตัวนี้ นะครับตัวปรับตัวนี้ เจอเสียนะฮะเป็นส่วนใหญ่นะที่เคยเสีย แต่ตัวนี้ตั้งแต่ขายมายังไม่เคยเจอนะครับ น้อยมากฮะน้อยมาก นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วหนึ่ง นะครับลองสัมผัสหนัง นะครับ จริงอยู่การตัดเย็บอันนี้ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเกิดจาก เป็นรถของหน่วยงานราชการเพราะฉะนั้นนะเขาจะต้องเป็นรุ่นหมอนเสียบนะครับ แล้วสภาพแบบนี้นะฮะหายาก นะครับ หนึ่งนะสัมผัสหนังนะความนิ่ม นะครับ สองนะเท้าแขนจะมีทั้งหมด8 1 2 3 4นะครับ5 6 7 8ถ้ามันหายหรือมันหัก นะ ให้รู้ไว้เลยครับว่าเบาะชุดนั้นนะฮะ มัน ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างสมบุกสมบัน นะครับ ตัวปรับเหมือนกันไหม9ตัว 2 3นะโดยส่วนใหญ่ที่เขาจะหมกเม็ดกันนะครับเขาจะไม่ค่อยถ่ายให้เห็นตัวปรับ สาเหตุเพราะว่า บางครั้งเขา มันชำรุดเสียหายนะครับ ชำรุดเสียหายแล้วเขา หาซ่อมไม่ได้นะครับ เข็มขัดนะ9เส้นนะครับเข็มขัดโตโยต้านะครับ นี่นะครับ อันนี้เขาบอกว่าของปี 2019 นะครับเข็มขัดชุดนี้ นะเห็นไหมฮะ2019 นะครับ เป็นเบาะที่ปลดจากหน่วยงานราชการนะครับเข็มขัด9เส้น นะครับแถวแรกนะครับ ดูมีร่องรอยไหมนะครับนี่ฮะเห็นไหม นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ ช่องทางเดินนะครับ แถวที่2มีรอยถลอกไหม นะครับเนี่ย อันนี้เป็นร่องรอยถลอกจากการใช้งานถือว่าใช้งานน้อยมาก นะครับ จุดพวกนี้เป็นจุด ทริคต่างๆที่ว่า เวลาที่เราไปเลือกซื้อเบาะมือสองนะฮะ หนึ่งนะครับสัมผัสที่หนัง นะครับนุ่มไหมสองแขนครบไหม8ตัว นะครับ3นะเข็มขัดนิรภัยครบไหม9ที่นั่ง4ตัวปรับเหมือนกันไหม9ตัว นะครับ5ถาดอาหาร นะครับอันนี้ก็ของอีกโรงงานหนึ่งนะครับ นะกิ๊บกิ๊บ นะกิ๊บกิ๊บ นะถาดอาหาร นะครับ6ตัว นะครับซองใส่ <coughs> เห็นไหมเวลามันมีซองใส่มันก็จะมีขยะอย่างนี้นะครับ สภาพโดยรวมนะของเบาะ2ชุดนี้ก็ประมาณ 99.99 นะผมต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ให้รถล็อตนี้มานะครับ ก็เลยมีเบาะชุดนี้อยู่เยอะท่านใดสนใจ นะครับลองสอบถามนะครับหรือนะตัวไหนที่มันชำรุดเสียหายลองมาคุยกันนะครับ นะอันนี้เป็นการทดสอบเบาะนะครับ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งหายไปนะตัวปรับไม่เหมือนกัน ให้รู้ไว้เลยครับว่าชุดนั้นต้องมีการ เขาชำรุดเสียหายแล้วก็หาอะไหล่ซ่อมไม่ได้ นะ ครับ นะนี่ฮะฟองน้ำกิ๊บ นะฮะ ตัวปรับนะสนิมยังไม่ขึ้นเลยครับ กิ๊บกิ๊บ ฟองน้ำขาวจั๊วะ ครับ ลองเอาเทคนิคต่างๆพวกนี้ไปลองใช้ดูนะครับ ท่านก็จะได้ของสภาพสวยนะฮะ โดยที่ ไม่โดนเขาหลอกขายมานะครับ ก่อนที่เรา จะมาทำคลิปได้ขนาดนี้นะครับ ก็ เราก็โดนเขาหลอกขายมาเยอะ นะครับ เดี๋ยวมันมีสิ่งดีๆนะครับสิ่งไหนที่ดีเราจะมาทำนำเสนอให้กับ หลายๆท่านที่ผ่านเข้ามานะรับชมนะครับ ขอบคุณครับ